ขนมครกทำง่ายขายดี แต่การมีใจรักคือสิ่งสำคัญสูงสุด นี่ค่ะทำความสะอาดค่ะ เราจะทำความสะอาดเบ้าทุกครั้งหลังการแคะนะคะ เพื่อความสะอาด ทุกๆชิ้นทุกๆอัน พยายามให้สะอาดที่สุดค่ะ เพื่อลูกค้าได้ทานสิ่งดีๆมีประโยชน์ แล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะหลังจากความความสะอาดเสร็จแล้วก็ลงน้ำมันนิดนึงค่ะเพื่อความลื่นนี่ค่ะแล้วก็ค่อยหยอดนะคะ ก่อนหยอดก็คนก่อนนะคะ คนแป้งก่อนค่ะ คนแป้งอย่าให้แป้งนอนตัวนะคะโดยปกติแล้วแป้งส่วนใหญ่จะนอนตัวนะคะ นี่ค่ะ หยอดลงไปค่ะอย่าให้เต็มเบ้านะคะ วิธีการทำวิธีการหยอดแป้งค่ะตัวนี้นะคะกำลังหยอดแป้งอยู่นะคะนี่ค่ะ อย่าให้เต็มเบ้านะคะเหลือนิดหนึ่งเพื่อมีส่วนพื้นที่สำหรับกะทิค่ะหยอดกะทิลงไปค่ะ กะทิลงไปในส่วนที่เหลือนะคะ ไม่ต้องล้นค่ะให้พอดีพอดีค่ะ ระดับไฟนี่ต้องเบาแบบกลางๆนะคะอย่าแรงมากนะคะถ้าแรงมากนี่ไหม้อย่างเดียวนะคะ ขนมครกโบราณนี่เน้นไฟเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สนี่จะควบคุมไฟง่ายกว่าเตาถ่านนะคะ แต่ความหอมความอร่อยก็จะแตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ นี่ค่ะใส่กะทิลงไปค่ะ อย่าให้แป้งแห้งตัวนะคะหน้าแป้งแห้งตัวนี่หยอดกะทิลงไปกะทิไม่เข้ากันกับแป้งนี่ความอร่อยความหอมนุ่มมันก็จะแตกต่างไปอีกนะคะ ความไม่เข้ากันนะอันนี้ค่ะ ในเบ้าส่วนที่เหลือนะคะลงไปค่ะ แป้งลงไปค่ะ อย่าลืมคนแป้งทุกครั้งนะคะอย่าให้แป้งนอนตัวนะคะกะทิก็เช่นกันค่ะหยอดลงไปค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ ในส่วนที่เราหยอดครบทุกอย่างแล้วก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ ก็มีบ้างที่ว่าจะพ้นจากเบ้าหลุดจากเบ้าขึ้นมาก็ถือเป็นเรื่องปกติค่ะ เรื่องปกติในการระดับไฟค่ะ ใช้ไฟถ่านเบาๆค่ะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ค่อยๆอุ่นไปด้วยนะแล้วก็ปิดฝานะคะรออีกประมาณห้านาทีก็แคะได้นะคะอันนี้ส่วนที่แคะแล้วนะคะ ความสดหอมมันอร่อยเพื่อลูกค้าทุกท่าน ความสะอาดถือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ถูกหลักอนามัยเป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำให้ได้ดีที่สุดค่ะ วางในถาดไว้นะคะ อ่านี่ค่ะอันนี้ที่ครอบไปเมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่อีกเบ้าหนึ่งที่เราทำไว้นะคะอีกกระทะหนึ่งนะคะนี่ค่ะอีกถาดนี้กำลังจะแคะได้แล้วค่ะสังเกตดูที่ว่าขอบขอบเนี่ยมีการ บีบตัวเองลงมาร่อนตัวเองลงมาเป็นร่องเป็นรูนิดๆเบาๆก็จะสามารถแคะได้นะคะ อาจจะเห็นออก แดงๆนิดหนึ่งก็คือแคะได้อ่าเนี่ยค่ะเราไปแคะเลยดีกว่าค่ะแคะได้แล้วค่ะ เอาเมื่อกี้นะคะ แคะไปเลยค่ะ วิธีการแคะแคะง่ายๆค่ะจิ้มลงไปแล้วก็หมุนเบาๆนะคะจิ้มลงไป พยายามหมุนเบาๆนะคะ การวางถาดวางกระทะวางเบ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะให้นิ่งอยู่ตัวนะคะ อย่าเคลื่อนตัวไปมาได้นะคะ ให้ลงตัวกับ เตาให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะแคะลงมาค่ะแคะออกมานี่ค่ะที่แคะนะคะ แคะออกมา แล้วก็ประกบคู่สวยงามอร่อยหอม